จะช่วยญาติให้พ้นจากความเป็นผีได้อย่างไร คำว่าช่วยในที่นี้หมายถึงช่วยให้เขาพ้นจากความหิว พ้นจากความทุกข์ทรมาน ซึ่งแบ่งเป็นสองอย่างคือ 1. ช่วยให้พ้นทุกข์ชั่วคราว 2. ช่วยให้พ้นทุกข์อย่างถาวร 1. ช่วยให้พ้นทุกข์ชั่วคราว คือการช่วยให้เขาได้ที่อยู่และมีอาหารกิน เช่น ช่วยสร้างศาลให้เป็นที่อยู่ประจำ ไม่ต้องร่อนเร่พเนจร จัดอาหารคาวหวาน เหล้า บุหรี่ และเครื่องเซ่นต่างๆ เลี้ยงให้อิ่มหนำสำราญ ไม่ต้องทรมานด้วยความหิว ซึ่งการทำอย่างนี้เป็นการช่วยชั่วครั้งชั่วคราว เพราะการตั้งศาลให้ใหม่ๆ อาจดูดี แต่พอนานไปก็เก่าผุพัง ไร้คนเหลียวแล จะเห็นได้จากศาลต่างๆ ตามถนนหนทาง ถูกทิ้งร้างผุพังไป และการเซ่นสรวงนั้น โดยมากก็ทำเพียงครั้งเดียว ตอนตั้งศาลครั้งแรก หรืออย่างมากก็มีงานเลี้ยงปีละครั้งเท่านั้น เมื่อที่อยู่ผุพังหรือไม่มีคนเซ่นสรวงบูชา ผีตนนั้นก็ต้องเร่ร่อนหาที่อยู่ที่กินใหม่ อนึ่ง การช่วยในลักษณะเช่นนี้เป็นการช่วยที่ไม่ครอบคลุม หมายความว่ามนุษย์จะสร้างศาลหรือเซ่นสรวงเฉพาะกับผีที่มีฤทธิ์ สามารถทำให้มนุษย์เห็นหรือบอกกล่าวกับมนุษย์ได้เท่านั้น ส่วนผีที่ไม่มีฤทธิ์ติดต่อบอกกล่าวกับญาติไม่ได้ ก็จะถูกละเลยไป หากว่าญาติของเราไปเกิดเป็นผีที่ไม่มีฤทธิ์นี้ ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ศาลหรือเครื่องเซ่น ดังนั้นการช่วยด้วยวิธีนี้จึงเป็นการช่วยที่ไม่ถาวรและไม่ครอบคลุมถึงผีทุกชนิด หรือบางครั้งการตั้งศาลให้และการเซ่นสรวงก็เป็นการกระทำที่สูญเปล่า หากว่าผีหรือวิญญาณที่เป็นญาติเร่ร่อนไปในที่ห่างไกลแล้ว 2. ช่วยให้พ้นทุกข์อย่างถาวร คือช่วยด้วยการทำบุญอุทิศไปให้ ซึ่งการช่วยแบบนี้ถือว่าเป็นการช่วยที่ถูกทางและถาวร ที่กล่าวว่าถาวรคือ ผีบางตนที่อนุโมทนารับเอาส่วนบุญที่ญาติอุทิศไปให้แล้ว สามารถหลุดพ้นจากสภาพความเป็นผี ก้าวสู่ความเป็นเทวดาได้ในทันทีก็มี หรือแม้จะไม่ถึงขั้นเปลี่ยนภพภูมิจากอสุรกายเป็นเทวดา แต่ก็ทำให้เปลี่ยนสภาพจากที่เป็นผีเร่ร่อน ตกทุกข์ได้ยาก อดอยากหิวโหย หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว เป็นผีที่ผิวพรรณผ่องใส ไม่อดอยาก มีที่สถิตที่งดงามเป็นหลักแหล่ง กลายสภาพจากผีกระจอก เป็นผีที่มีศักดิ์ใหญ่ได้ การทำบุญไปให้ญาติที่เป็นผีหรืออสุรกายนั้น จะสำเร็จผลได้ต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสามประการคือ ผู้อุทิศต้องมีบุญ ผู้อุทิศต้องทำการอุทิศบุญ ผู้รับบุญต้องอนุโมทนารับเอา 1. ผู้อุทิศต้องมีบุญ เป็นธรรมดาอยู่ว่าการที่จะหยิบยื่นของอะไรให้กับใครสักคน จำเป็นที่ผู้นั้นจะต้องมีของสิ่งนั้นอยู่ในมือ หรืออยู่ในสิทธิครอบครอง หากไม่มีก็ไม่สามารถที่จะให้ได้ และแม้ว่าในใจอยากจะให้มากเท่าไหร่ก็ตาม การอุทิศบุญนี้ก็เช่นเดียวกัน